อ่ะ มาที่หกนะคะก็คือ สอง มันก็คือสองคูณสี่ อ่าคูณอยู่กับสองคูณสี่นักเรียนก็ต้องกระจายอย่างนี้นะ คูณอยู่กับสองคูณสี่ แล้วก็คูณอยู่กับสองคูณสี่ อ่ะทั้งหมดสี่ตัว ก็เลยได้สองยกกำลังสี่ คูณอยู่กับสี่ยกกำลัง สี่ นะคะแค่นี้ ต่อไป
ครูครับครูครับครูครับ
ข้อ
ผมเพิ่งรู้นะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเอาตัวฐานมาคูณกันมันก็ได้คำตอบเพราะว่าข้อนี้มันก็ตอบแปดคูณแปดยกกำลังสี่ก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้ ได้เหมือนกัน ย้ำว่ามันต้องเป็นการคูณหรือการหารเท่านั้นนะคะถ้าเป็นการบวกการลบทำไม่ได้นะคะจะมีค่าไม่เท่ากันและเราไม่สามารถที่จะ เอาเลขชี้กำลังคูณเข้าไปได้ด้วยถ้าเป็นลบกับบวกนะคะ ถ้าเป็นคูณน่ะได้นะคะค่าเท่ากันค่าเท่ากัน
ครูครับแล้วถ้าสมมติว่า คือคือถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันแล้วก็ฐานไม่เท่ากันก็เอาฐานมาคูณกันแล้วก็เลขกับเลขชี้กำลังเดิมมันเหรอครับ
หมายถึงอย่างเงี้ยได้แปดยกกำลังสี่เนี่ยหรอ
ใช่ครับก็สี่คูณสองได้แปดแล้วก็สี่เหมือนกันก็เหมือนเดิม
ได้ ได้ค่ะได้ค่าเท่ากันด้วย
โอเคครับ
ครับ
นะได้ค่าเท่ากันด้วย
ครับ
ครับ
ครับ หน้าที่แรกผมขอใส่จุดจุดหนึ่งจุดจุดสามจุดนะผมที่มันมีอีกอะ
อ่ะ อ่ะอะไรนะคะ
เพราะว่าผมเขียน ผมเขียนในตารางไม่พอฮะไอคูณนะฮะไอลบหก y ฮะผมเขียนไม่พอผมขอใส่จุดนะครู คูณแล้วก็จุดจุดจุดนะฮะได้ไหมฮะ
อ๋อ หมายถึงอันไหนอ่ะอันอันตารางเหรอ
ใช่ฮะตารางผมเขียนไม่พอ
เขียนไม่พอ อ่ะเขียนไปเถอะค่ะมาเถอะเอามาเถอะ
นะฮะ
อ่ะเขียนมาเถอะแต่จริงๆจุดจุดมันก็คือไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ ไม่ถูกสักทีเดียวไม่ถูกหรอก ก็ถ้าลบเขียนใหม่ได้จะดีนะคะลบเขียนใหม่ได้เลยโอเคนะอ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สองก็คือ ห้าคูณสามคูณกับห้าคูณสาม คูณกับห้าคูณสามนะคะ จริงๆมันก็คือสิบห้ายกกำลังสามนั่นแหละจริงๆค่ามันเท่ากันนะคะนักเรียนแต่ว่าอันนี้คือเขาฝึกให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะคะนักเรียนก็เขียนแบบนี้ไปก่อน ก็จะได้ห้ายกกำลังสามสามยกกำลังสามแต่ว่าเราจะต้องเอาสามมาไว้ข้างหน้านะอะไรคะ
ครูครับเขา ครูครับ เขาเขาบอกว่าจงหาค่าของเลขยกกำลังเขาไม่ได้ให้หาคำตอบหรือเขาให้หาคำตอบหรือเปล่าครับแบบหาต่อไปเลยอะครับ
อ้าว ใช่เหรอเดี๋ยวคุณดูตัวอย่าง
เขาบอกให้หาค่าครับยังไงครับ
อ๋อโอเคถ้าหาค่าได้ก็หาเลยนะคะลืมดูตัวอย่างอ่ะตัวอย่างก็คือถ้าหาค่าได้ก็หาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สองยกกำลังสี่ สี่ยกกำลังสี่มันก็คือแปดยกกำลังสี่เนาะมันมีค่าเท่าไหร่นะ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ได้เท่าไหร่ละหกสิบสี่คูณหกสิบสี่
หกสิบสี่คูณหกสิบสี่อะครับ
ได้เท่าไหร่
ผมคิดได้สี่พันแปดสิบหกเลยครับ
คนอื่นนะ
สี่พันเก้าสิบหกหรือเปล่า โอเคครับสี่พันเก้าสิบหกครับ
อ่าได้สี่พันเก้าสิบหกนะคะ อ่ะ โอเคได้สี่พันเก้าสิบอ๋อคนละข้อ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่ะ ได้สี่พันเก้าสิบหกนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองมันก็คือสิบห้ายกกำลังสามนั่นแหละนะคะ ได้เท่าไหร่อ่ะสิบห้าคูณสิบห้าเป็นร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าคูณสิบห้า ได้เท่าไหร่เนาะ ได้ไหม
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับเอ๊ะ โอเคครับ
ถูกไหม
ผมคิดไม่ถึงครึ่งของครูถึงครึ่งครูเองอะ
ได้ไหมอ่ะใช่ไหม ใครได้เท่าครูบ้าง ครูก็ไม่แน่ใจนะ ได้ไม่เอ่ย
ครูผมได้พันแปดเจ็ดสิบห้าครับ
อ่ะคนอื่นน่ะ
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ได้เท่าครูใช่ไหม สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าไหมคะ
ใช่ฮะสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ้าวทำไมกูได้สามพันสี่ร้อย
อ่ะทำไมผมได้สามร้อยอ่ะ
เอาครูครูเอาอะไรคูณอะไรนะครับ
ผมได้สามร้อยอ่ะผม
ก็เอาสองสองห้าสิบห้าคูณสิบห้ามันได้สองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็คูณ
อ๋อสองสองห้าผมเขียนร้อยยี่สิบห้าคูณสิบห้า
อ้าว มันได้สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านี่นะ อ๋อตัวนี้มันทดหนึ่งมันทดหนึ่งโอเคอ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สามก็คือ สิบคูณสิบสอง คูณกับสิบคูณสิบสอง คูณกับสิบคูณสิบสองนะคะ ก็ได้สิบยกกำลังสามคูณกับสิบสองยกกำลังสามนะคะถ้าที่ตัวนี้ก็คือร้อยยี่สิบยกกำลังสามนั่นเองค่ามันเท่ากันนะคะ ร้อยยี่สิบกำลังสามคือเท่าไหร่สิ ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งหมื่นเท่าไหร่วะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบแล้วก็คูณร้อยยี่สิบได้ล้านกว่าเลยนะล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันนะคะได้ตัวนี้นะคะถ้าออกข้อสอบไม่ออกยากขนาดนี้นะต่อไป
ครูคิดเร็วจัง ครูคิดเร็วจังครับ
เครื่องคิดเลขไงใครจะไปใครจะไปทั้งคูณตัวเลขมันเยอะนะคะแค่ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบนี่ก็ได้หมื่นสี่
ครูครับ
กว่าแล้วอะไรลูก
ครูครับเขาบอกว่าหาค่าของเลข
ฮะ
ทำไมหาค่าของเลขยกกำลังอืม
ค่ะ
ก็ใช่
ยังไงคะแล้วยังไงคะ
ไม่ไม่ใช่แค่แค่หาว่ามันยกกำลังเท่าไหร่ละฮะค่าของเลขยกกำลัง
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ถ้าสมมติเป็นตัวเลขหาค่าของมันได้เลยก็คือหาค่าได้เลยแต่ถ้าครูบอกว่าหาจงเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังอย่างเนี้ยนะคะก็คือมันก็จะอยู่ในรูปนี้แต่ถ้าอันนี้บอกว่าหาค่าของมันนะคะหาค่าของมันเลยก็เราสามารถคูณได้เราก็คูณนะคะโอเคนะ
โอเคครับ
อ่าต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่ก็คือสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดไม่ใช่สิบเอ็ดคูณห้าแล้วก็คูณกับสิบเอ็ดคูณห้าซึ่งมันก็คือห้ายกกำลังสองคูณสิบเอ็ดยกกำลังสองนั่นเองนะคะหรือมันก็คือห้าสิบห้ายกกำลังสองห้าสิบห้ายกกำลังสองเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวครูใช้สูตรลัดครูก่อนห้าสิบห้ายกกำลังสองห้าห้ายี่สิบห้าทดสองสิบห้าสิบห้าสิบสองห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าสามสิบอ่ะสามพันสามพันยี่ห้านะคะข้อนี้ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้าย
ครูไม่เขียน โอเอ็กซ์
อ่ะ
แล้วเหรอครับครูไม่เขียน โอ เอ็กซ์ แล้วเหรอครับ
คืออะไรอ่ะ
ให้ขีดขีดนะครับ
ขีดขีดคืออะไรขีดขีดคืออะไร
ขีดเหมือนข้อหนึ่งข้อสองตอนจบอะครับ
ยังไงอ่ะอ๋อ
อ่าไอ
อันนี้เหรอตัว sharp เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตัว sharp เหรอใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่าตัวนี้มันก็คือห้าคูณเก้าคูณอ่าห้าคูณเก้าห้าคูณเก้าห้าคูณเก้าสี่สี่สี่ตัวนะคะก็เลยได้ห้ายกกำลังสี่คูณเก้ายกกำลังสี่นะคะห้ายกกำลังสี่เก้ายกกำลังสี่มันก็คือสี่สิบห้ายกกำลังสี่นั่นเองสี่สิบห้ายกกำลังสี่ก็คือสี่สิบห้าคูณกันสี่ตัวสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าเท่ากับสี่ล้านกว่าเลยนะสี่ล้านหนึ่ง